สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้คนหันมาถ่ายทอดสดไลฟ์กันหลากหลายช่องทางจริงๆนะคะ วันนี้นี่หนึ่งใน Application ที่หลายๆคนเรียกตัวเองว่าเป็นเน็ตไอดอลมีคนชื่นชมถึงแม้ไม่ใช่ดาราก็แจ้งเกิดกันได้กับแอปที่ชื่อว่า VOOV
ยุคนี้คนดูคนถ่ายทอดสด เหมือนเราดู วี เจ จัดรายการที่นอกจากจะได้พูดคุยบันเทิงสนุกสนานกันเลย ก็ยังมีการเน้นเนื้อหาสาระหลากหลายค่ะ แล้วแต่สไตล์คนจัดรายการในแอปนั้นด้วยนะ ว่าสามารถสร้างคอนเทนต์หรือว่าคาแรคเตอร์ของตัวเองให้ดูแล้วแบบน่าติดตามได้แค่ไหน ถ้าดังหน่อยคนก็จะดูเยอะเข้าขั้นเป็นเน็ตไอดอลได้ค่ะ หลายคนพยายามสร้างจุดยืนด้วยการเสนอไลฟ์สไตล์ที่ดูแหวกแนวขึ้นมาหน่อย ช่องทางการถ่ายทอดสดตัวเองบนแอปอย่าง VOOV แน่นอนต้องทำมาใช้งานง่าย เปิดกล้องมือถือปุ๊บถ่ายทอดสดตัวเองได้ คนจัดรายการเพลงที่เราเคยได้ยินเรียกกันว่า วี เจ แต่ในแอปเนี้ยเขาจะเรียกว่า Woofster จุดขายของ VOOV เปิดตัวด้วยการจูงมือพวกเซเลบดารามาไลฟ์บน Application ค่ะ เริ่มต้นด้วยก้อยรัชวิน แมนการิน และอีกหลายคน ส่วนถ้าให้พูดถึงจุดเด่นก็น่าจะเป็นการแยกประเภทคอนเทนต์เป็นช่องๆตามความสนใจ อย่างเช่น ร่วมกลุ่มคนชอบเรื่องดนตรี ศิลปะ บันเทิง ดี ไอ วาย อาหาร หรือรีวิวผลิตภัณฑ์ ถ้าคุณสนใจเรื่องอะไรก็ไปเลือกดูเอาเองค่ะ สำคัญที่สุดเป็นผู้ชมแล้ว อยากเป็นคนนำเสนอเองบ้างก็แค่เปิดกล้องไลฟ์เองได้ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดในการถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ซีมั่นใจว่าน่าจะเป็นเนื้อหา เนื้อหาที่ดีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์นะคะ อาจจะทำให้คนเกิดความจดจำคุณในทิศทางที่ดีก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ